Bid Ask Spread คืออะไรในตลาด Forex เรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเลยครับ
LiteFinance
สวัสดีครับ ผมแอดจาก LiteFinance วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Bid Ask Spread ซึ่งเทรดเดอร์ในตลาด Forex นั้นจะต้องพบเจออยู่ประจำ Bid คือราคาเสนอซื้อ Ask คือราคาเสนอขาย Spread คือช่องว่างระหว่างราคา Bid และราคา Ask ครับ เรามาทำความรู้จักแต่ละคำไปพร้อมๆกันครับ ราคา Bid คือราคาที่โบรกเกอร์นั้นรับซื้อจากเรา หากว่าเราต้องการเปิดออเดอร์ buy เราจะสามารถเปิดออเดอร์ buy ที่ราคา Ask แต่หากว่าเรานั้นต้องการปิดออเดอร์ buy เราจะสามารถปิดออเดอร์ buy ได้ที่ราคา bid นั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น ราคา Ask อยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ศูนย์สองศูนย์ และราคา bid อยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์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  เราก็จะสามารถ buy ได้ที่ราคา Ask คือวงกลมสีเขียว และสามารถเปิดออเดอร์ buy ได้ที่ราคา bid คือวงกลมสีฟ้านั่นเองครับ และเรานั้นต้องเปิดออเดอร์ buy ที่ราคา Ask ก็คือโบรกเกอร์นั้นกำหนดช่องว่างระหว่างราคา ยี่สิบ จุดนั่นเองครับ สังเกตได้จากกรอบสีน้ำเงิน ซึ่งช่องว่างระหว่างราคาที่ ยี่สิบ จุดนั้นก็คือ spread นั่นเองครับ spread นั้นคือค่าบริการหรือค่าธรรมเนียมที่เรานั้นต้องจ่ายให้กับโบรกเกอร์ เพราะฉะนั้นหากว่าเรามีการเปิดออเดอร์ในแต่ละครั้งออเดอร์ของเราจะมีการติดลบโดยทันที โดยแต่ละสกุลเงินนั้นจะมีค่า spread ที่แตกต่างกันออกไป แต่ไม่ต้องกังวลค่า spread จากโบรกเกอร์ LiteFinance นะครับ เพราะว่าโบรกเกอร์ LiteFinance จะมีบัญชี Fix Spread ที่จะไม่ขยายค่า spread เพิ่มนั่นเองครับ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับราคา Ask กันได้เลยครับ ราคา Ask นั้นก็คือราคาที่โบรกเกอร์เสนอขายให้กับเรา หากเราต้องการเปิดออเดอร์ sell ก็จะ sell ได้ที่ราคา bid แต่หากว่าเรานั้นต้องการปิดออเดอร์ sell เรานั้นจะสามารถปิดออเดอร์ sell ได้ที่ราคา Ask นั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นราคา bid อยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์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  และราคา Ask อยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ศูนย์สองศูนย์ และถ้าหากว่าเรานั้นต้องการเปิดออเดอร์ sell เราก็จะสามารถ sell ได้ที่ราคา bid คือวงกลมสีแดง และสามารถปิดออเดอร์ sell ได้ที่ราคา Ask คือวงกลมสีฟ้าครับ และที่เราต้องเปิดออเดอร์ sell ที่ราคา bid ก็คือโบรกเกอร์กำหนดช่องว่างระหว่างราคาไว้ที่ ยี่สิบ จุดครับ สังเกตได้จากกรอบสีน้ำเงิน นี่ก็เป็นความรู้ของคำว่า Bid Ask Spread นั่นเองครับ สรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือ Bid คือราคาเสนอซื้อ Ask คือราคาเสนอขาย Spread คือช่องว่างระหว่างราคา หรือค่าธรรมเนียมการเทรดนั่นเองครับ คลิปต่อไปจะมีความรู้อะไรมาฝาก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ